เกินคาดครับเสียงเพลงเพื่อแม่ออน ปิดฉาก ห้า คอนเสิร์ตการกุศลชาวเชียงใหม่หลั่งไหลบริจาคร่วม สาม ล้านบาท จบไปแล้วครับกับคอนเสิร์ตเสียงเพลงเพื่อแม่ออน อี พี ห้า ปิดท้ายด้วยซีรีส์คอนเสิร์ตการกุศลที่เชียงใหม่ Charity Concert โดยศิลปินจิตอาสารวมตำนานเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ บนเวทีเดียวกัน เพื่อระดมทุนปรับปรุงอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลแม่ออนเจียงใหม่ที่ร้าน Warm Up Cafe เจียงใหม่ตามสมประสงค์ศิลปินนักร้องดังยุค แปดสิบ เก้าสิบ เผยว่านะฮะการกิจกรรมกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลเตื้อนี้เสียงเพลงเพื่อแม่ออนนำรายได้ไปซ่อมปรับปรุงอาคารสร้างห้องนิรภัยและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลแม่ออนเจียงใหม่โดยจุดเริ่มต้นตัวเองเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็หันว่าสภาพของโรงพยาบาลเนี่ยใจมาเมิน สี่สิบห้าสิบ ปีมีความทรุดโทรมขาดความพร้อมในการรักษาผู้ป่วยหลายด้านก็เลยคิดที่เริ่มกิจกรรมเพื่อศิลปินโดยมีอ้อมอินคาและก็ปื๊ดดิอินโนเซนต์เนี่ยเข้ามาเริ่มต้นด้านอ้อมอินคาอู้ถึงการทำกิจกรรมดังกล่าวเป็นการช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ทุกกลุ่มทุกระดับเหมือนได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนซึ่งเห็นว่าการทำบุญช่วยเหลือโรงพยาบาลก่อนไปทำบุญที่วัดข้อแม้แต่พระสงฆ์สามเณรเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลขณะที่อีวอร์มอัพกล่าวว่าทุกปีทางร้านจะนำเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลมาโดยตลอด ปีนี้เห็นว่ามีกิจกรรมของพี่ตั้มสมประสงค์จัดคอนเสิร์ตการกุศลถึงห้าเตื้อในจังหวัดเชียงใหม่และตรงกับวัตถุประสงค์ของวอร์มอัพจึงได้ร่วมสนับสนุนและก็ฮื้อปืนตี้ทางจัดกิจกรรมเปิดคอนเสิร์ตเตื้อนี้ตั้มสมประสงค์ทิ้งท้ายว่าต้องขอขอบคุณชาวเชียงใหม่เพื่อนพี่น้องศิลปินนักร้องทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมทุกครั้งตั้งแต่เริ่มต้นร้าน White House ร้าน Country House ร้าน The View แม่เฮียร้านเบียร์เทอร์มินอลและก็ร้าน Warm Up Cafe นับเป็นครั้งแรกของเชียงใหม่ครับที่จัดคอนเสิร์ตการกุศลถึงห้าเตื้อในระยะเวลาใกล้เคียงกันมีศิลปินที่เข้ามาช่วยกว่าสาวท่านซึ่งรายได้จากการกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยรวมสามล้านบาทจะได้นำไปมอบกับโรงพยาบาลแม่ออนตามวัตถุประสงค์ของผู้ร่วมทำบุญทุกท่านพร้อมขอขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนที่ร่วมกันทำบุญในเตื้อนี้